KKP x Thairath Money พามาสำรวจว่าชาวออฟฟิศย่านวิภาวดี วันนี้เขาพร้อมเกษียณกันหรือยัง
คิดว่าก่อนกำหนดค่ะ ที่ plan ไว้ห้าสิบค่ะ
จะเกษียณตามอายุงานค่ะ แต่ว่าเราคงไม่ได้ทำงานเดิมที่ทำปัจจุบันไปจนจบอายุ
plan ที่จะเกษียณก่อนอายุงานเพราะรู้สึกว่าหาเงินมาแล้วเนาะครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็อาจจะต้องไปใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าเกษียณตามอายุงานประมาณ หกสิบ
อยากเกษียณก่อนค่ะสักอายุ ห้าสิบ
คิดว่าน่าจะเกษียณตามอายุงานค่ะ
คิดว่าน่าจะเกษียณตอน หกสิบ เลยครับ
เกษียณหลังกำหนดครับ ถึงแม้จะอายุ หกสิบ แล้ว แต่ก็ยังสามารถทำงานได้อยู่นะครับ
ถ้าเป็นตามแผนที่คิดไว้ก็อยากเกษียณก่อนกำหนดครับผม
คิดว่าตัวเองเนี่ยมีพลังมากพอที่จะทำงานอย่างเต็มที่นะคะ แต่คงไม่ถึงขั้น หกสิบ ปี คิดว่าสัก ห้าสิบ เนี่ยน่าจะกำลังดีค่ะ
และคิดว่าเราควรเตรียมเงินสำหรับใช้ชีวิตในวัยเกษียณเท่าไหร่คะ
คือเรามีความรู้สึกว่าชีวิตคนเรามันจะต้องการอะไรไปมากกว่า การได้ไปเที่ยวแล้วมีเงินติดบัญชีนิดหน่อยสักห้าสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างน้อยสิบล้าน ยี่สิบ ล้านขึ้นไป เพื่อเพียงพอต่อการใช้ในชีวิตประจำวันเช่น เสียค่าน้ำค่าไฟรายได้จากการที่เราไม่ได้ทำงานประจำแล้วแบบนี้ครับ
คิดว่าขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลมากกว่าครับ ตัวของเขาเนี่ยมีเรื่องของภาระทางการเงินที่ต้องใช้หรือว่าไลฟ์สไตล์มากน้อยขนาดไหน
และนี่คือขั้นตอนวางแผนเกษียณที่ไม่ว่าจะวัยไหนก็เอาไปใช้กันได้เลย หนึ่ง ประเมินอายุเกษียณและอายุขัย สอง คำนวณเงินที่ต้องใช้หลังเกษียณด้วยสูตรง่ายๆ ตามนี้เลย สาม เช็คเงินเก็บไม่ว่าจะเป็นในกองทุนรวม ประกันบำนาญหรืออื่นๆ สี่ ลงทุนเพิ่มเติม พร้อมศึกษารายละเอียดอย่างรอบคอบ ห้า วางแผนการเงินอย่างเหมาะสม และเริ่มต้นเลยวันนี้ เรื่องเงินอย่าปล่อยให้รู้งี้